สวัสดีครับ ช่างไหมพายามมายามบั้งลัน ใส่เวสานี่ครับนี่ ใส่เวสานี่ สี่บัง เป็นไงครับทำเลเป็นจะมีปลาไหลบ่ ช่างไหมคาดว่าน่าที่มีปลาไหล ช่างไหมก็เลยใส่ไปสี่บัง นี่ครับในบังนี่เขียวๆนี่ นี่ครับไป นี่ครับนี่เขียวๆ ลงมาเบิ้งครับ ไปลุ้นกันว่า สิมันหรือบ่มัน ห่วย ถอนยากแท้ ปึ๊บ มิดอิ่มซิม โอ้ย
บังมาก ผู้หนึ่งสิจับบังเอามือจับมา
มาลุ้นกันบังต่อไป เฮ้ย เป็นแต่มีปลาไหลอยู่ คือบ่มี นี่ครับบังหนึ่ง นี่ครับนี่ บึ๊บ กูละ มีครับ
หาง
เห็นหางแล้วครับนี่ อุ้ย งามครับนี่ สองหางครับสองตัว สองแต้ม
เห็นบ่เนาะ
สองตัวสองแต้มเลยนี่ นี่ครับนี่ อุ้ยแก้ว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  สองหางครับสองหาง ที่นี่เห็นแล้วสองหางครับผม โอ้ตัวหนึ่งว่ามันตายดิ น่าที่ตายตัวหนึ่ง โอ้ยแจ๋วแจ๋ว สองหางครับสองหาง ที่เนี่ยสองหางแล้วครับผม มัน
หนักจริง เก็บอีกจะกำ
ครับผม มาหลุนน้ำกันอีก สองบังครับวิชานี่ เป็นสาของช่างไหม ว่าเป็นยังไง สิมันหรือบ่มัน นี่ครับ หลุนน้ำกันครับผม บึ๊บ กลึกกลึก เม็ดอิ่มซิม น้อย เงียบเลยครับผม ไม่ได้ห้าเลย ไปรุ่นนี้บังต่อไป บังนี่มันแน่แม่บังนี่ ลึก เงียบกิ๊บ บ่มีหยังเลย โอ้ มีผลงานอยู่บังเดียว มีผลงานอยู่บั้งเดียวครับผม สี่บั้ง บั้งละตัวสองตัวก็ยังไคอยู่ ครับ เมียช่างไหมเก็บผักบุ้ง เอามาปลูกไว้เด้อครับนี่ ผักบุ้งเอามาปลูกไว้ ผักบุ้งขาว เอาไว้ผัดใส่น้ำมันหอย สุดยอด แซ่บ ครับผม มีผลงานอยู่ สรุปแล้วมีผลงานอยู่บั้งเดียว โอ้ย ช่างไหมก็คิดว่า คือสิคัก สาหน่วยนี้ก็ได้ แต่ว่าช่างไหมหาก่อน ช่างไหมก็ได้มาแล้วสองตัว แต่ว่าปลาไหลมันก็ยังอยู่ครับ มันหมดดอก มันบ่เข้าซื่อๆ ปลาไหลก็ยังอยู่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ